สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเช้ากับลาวเที่ยงเนาะ ประจำวันที่ 6 ตุลาคม 65 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาวเช้าตัวเด่น 8 กับ 1 6 กับ 9 นะคะ 80 81 85 86 87 89 10 11 13 15 16 18 19 869 681 981 815 081 เนาะ จับคู่ก็ 8118 866 889 98 1991 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะไอ้ที่สีแดงๆที่เราให้มานี่มันของวันที่ 5เด้อ มันชอบออกย้อนหลัง นี่ 80 13 นี่จับคู่ซื้อเอาเลยเด้อของวันที่ 5 เนี่ย มันจะเข้าย้อนหลังตลอดเลย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะต่อไปลาวเที่ยง 3 กับ 6 5 กับ 8 ก็ 30 31 35 36 38 60 61 63 65 68 36 63 35 53 38 83 68 86 58 85 นะคะของเก่าวันที่ 5 ก็ 6 6 กับ 9 0 กับ 3 เนาะก็จับคู่ซื้อเอานะ3 6 6 6 3 6 0 0 6 9 0 0 9 จับคู่ซื้อเอามันชอบมาออกตามหลัง 8 3 6 6 8 1 6 5 8 5 8 3 3 8 1 3 ตัวนี่เพื่อนๆจะซื้อตามหรือไม่ซื้อตามแล้วก็ไม่ได้ว่าเด้อลงให้เตะท้ายเฉย อย่าลืมไอ้พวกย้อนหลังนี่นะชอบออกตามตูดทุกวันเลย ตั้งแต่สังเกตดูมาเนาะของวันที่ 5เอาลงมาเทียบให้ดูเด้อเพื่อนๆก็จับคู่ซื้อเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ